ครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ นี่ก็จะเป็นเวฟ ร้อยสิบ ไอ นะครับ ตัวนี้ตัวใหม่นะครับ สีม่วง นี่เจ้าของรถชื่อโอ๊ตนะครับ ช่างโอ๊ต เนี่ยครับสำนัก ช่างโจ้ก้านเดิมนะครับ จากสารคามนะครับ นี้จะเป็นลูก ห้าสิบเอ็ดจุดห้า มิลนะครับ เดือนลิ้นเร่งของเวฟ ร้อยยี่สิบห้า นะครับ อันนี้จะเป็นใบ ยี่สิบเก้า นะครับ มีท่อผ่า สเตอร์ สิบสี่ ยี่สิบแปด นะครับ โช้คหลัง วาย เอส เอส ก็แต่งตามที่เห็นเลยนะครับ มีคลัตช์มือด้วยนะครับ ก็ราคาประมาณเหมือนกับคันเขียวนั่นแหละครับ เนี่ยเป็นโปรเจคเตอร์ของสกูปปี้ไอนะครับ นะครับ คันนี้เขาเคยใส่คาบูมาก่อนนะครับ เลยปาดเฟลลิ่ง เดี๋ยวผมจะสตาร์ทให้ฟังเสียงนะครับเดี๋ยวผมจะลองขับเทียบไมค์ดูนะครับ เดี๋ยวจะให้ต่ายนะครับ ขับให้ ไม่ใช่ต่ายปาโมกนะครับ ต่ายบ้านน้อยสนามประมาณร้อยสี่สิบครับคันนี้ เมื่อกี้มองเห็นไมค์อยู่ ก็เท่ากันครับ อันนี้รถเขาเพิ่งทำนะครับ เพิ่งทำเสร็จเมื่อเช้า เพิ่งฝานลูกใหม่ ก็เลยไม่อยากจะอัดแรงเท่าไหร่ แล้วก็เพิ่งกลับมาจากมหาสารคามด้วยครับคันนี้ ก็เลยไม่วิ่งเต็มที่